Angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take.
อัดแล้วดี
ดี
อ้าวอัดเสียงมาด้วยเออเพิ่มไว้เออเราจะมี sound เสียงพิเศษเพิ่มมาหนึ่งอันเพื่อกัน fail ในนี้นั่นเอง
โอเคครับ สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับผมเย้โอ้โห
ตอนนี้คุณอยู่ในรายการ
ไอกระตุกได้ได้เรื่องไงเนี่ยอุ้ย
อ่า ผมผมก็ตกครับ อัดทีแม่งกระตุกเลยแม่ง
โอ้ยไม่มีเสียงเกมเลย
โอเคตอนนี้อยู่ในเกม Slendy Tubbies นะครับ
จ้ะจ้ะ
อยู่กับคุณอะไรครับเนี่ย
ทาโนอามุโคดะจาก Lagger Gamer ทีวี
ไปอะครับ กดตัวเอียง กดแล้วนะ
กดกดแล้วเออไปเลย
หนึ่งสองเอาแม่งรีบกดทำไมเนี่ย มาทางนี้ครับ ผมเคยเล่นมาแล้วครับ
จริงว่ะ
มันต้อง มันต้องรู้ เอ้ยเหี้ยแม่ง
เฮ้ย
<laughs> โอ้โห เล่นมาแล้วแม่งยังกลัว
เมื่อกี้อะไร
เฮ้ย อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ตกใจ นี่เว้ย อยู่นี่ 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 เก็บโดโดหนึ่งอัน
เก็บก่อนเลย อะไรอะไร
<laughs> เสียวอ่ะ
นี่เพื่อความ hardcore ปิดไฟด้วย
ปิด ปิดไฟแม่ง เฮ้ยจะมองไม่เห็น
อย่า
อย่าล่วงนะเว้ย อย่านะเว้ย ล่วงทีที่แบบแม่งโดดเลย
เฮ้ยอะไรแล้วเออไอ้นี่
อะไรอะไร ไปไหนข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้ามีผีอะ
มีผี เก็บนะครับโอเคนะโอเคนะเออ
เก็บแล้วเก็บแล้วไปเลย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  ขึ้นไหน
ทางไหนวะ ทางนี้อ่าทางนี้ตัน
ทางไหนแล้ว เอาแท็กซี่
แต่ก็ยังดีนะครับ อ่า เก็บนี้ก็เก็บคัสตาร์ดเค้กนะเป็น quest หลัก
นะฮะตอนนี้ ตอนนี้เราก็เล่นกันเวลาหกโมงสิบสามนาทีนะครับ
ครับ
เลขสวยเลยสิบสาม
เป็นเวลาที่เช้าเชี่ยเลยอะ
เช้ามากแต่ทำไม
แล้วแม่งสิบสามนะแม่ง โอ้โหผีแน่ครับ
เดี๋ยวนะ เช้าแต่ทำไมในเกมยังมืดอยู่เลยอะ
มืด อ๋อ ในเกมเป็นเวลาของฝรั่งครับแม่ง
อ๋อ เฮ้ยฝรั่งเขาตอนนี้ยังนอนนอนหลับหลับตื่นอยู่เลย
เออโด
อืมรอด้วย
ระวัง ระวังหลังด้วยแม่ง
ไม่รู้ไม่หันไง
<laughs> อ่า
ตอนนี้วิ่งอย่างเอ้ย
อุ้ยเหี้ย อุ้ย
อะไร
โอ้ย ดีนะแม่ง ผมเปิดเสียงเบานะ มันอาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่
อ๋อผมแค่สี่เองครับผมเปิดแค่สี่อ่ะ
หรือเปล่าวะแม่ง เออ เกมนี้แม่งเปิดเสียงดังแค่ไหน เอ้ย เสียงเบาแค่ไหนแม่งก็ แม่งก็ดังอยู่ดีครับ
ก็ยังสถานเข้าไปในหูเฮ้ยอะไรแล้วอุ้ย
เฮ้ยเอ้ยเหี้ยโอ้โห หล่นทับหน้าเลยเหรอ
ตกใจ
โอ้โห หล่นทับหน้าอย่างนี้เลยเหรอ
หล่นทำไมหล่นทำไมเนี่ย
เฮ้ย
อะไรเราเฮ้ย
เฮ้ย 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 เมื่อกี้มันได้ยินเสียงอะไร
ไม่รู้ไม่ได้ยินไปแล้วบายไปแล้ว
วิ่งแล้วครับ เฮ้ย
เอ้ยเอาโหอยู่วิ่งแซง
อ๋อ
hardcore ปิดไฟเล่น
อืม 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 ปิดไฟไม่ได้ครับ เดี๋ยวคนมองไม่เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
มึงร่วงอีกแล้วเหรอเนี่ยฮะ
อุ้ยอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวต้นไม้ต้นหน้านี่ผมจะไม่ตกใจแล้วคอยดู
เฮ้ยคุณก็วิ่งรอผมบ้างสิ
คุณต้องกดชิปเลยครับ
ก็กดชิปแล้วเนี่ย
กดกดทีละน้อยๆเอ้ยข้างหน้า อ่ะติดโดเค้ก
ผมเป็นเพียงคนเดินดิน
ผมว่านะแม่งในครึ่งครึ่งกลางๆนี่มันต้องโผล่มาแน่เลย
แต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นเลยเนี่ย เจอแต่ตึ้งตึ้งล้างหน้าเนี่ย
เดี๋ยวก็มาไม่ต้องห่วง
อยากเจออะออกมาเลย
มันต้องเดินมั่วเว้ยเกมเนี่ยเดินมั่วแม่งโผล่มาแน่นอนนะ
เอาเดินมั่วเดินมั่วได้เลย
<laughs> อย่าเลยครับ เฮ้ยจิ้งจกตกใจเฮีย
อ้าวตายแล้ว
เฮ้ยบ้าน
นั่นไงบ้านนั่นแหละไม่อยากเข้าเลย
รีบเข้าแล้วรีบเก็บรีบเอ้ยรีบเข้ารีบเก็บ
เดี๋ยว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 เขียวตื่นเดี๋ยวเขียวตื่น
เร็วติด โดหกอันแล้วเร็วเร็วเร็ว เข้ามา อุ้ยเหี้ยตกเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่ไหนวะ
เฮ้ย อย่า
โอ้โห
โอ้โห
ออกนอกเลย
ทางออกอยู่ไหนทางออกทางออก
<laughs> โอ
โอ้โห้
กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว
อุ้ย กรีดหลอนด้วย
ไอ้เหี้ยมันกรีดอัดหน้าอยู่ไหนวะโอ้โหมาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยลงแล้วครับ
โอ้โห
เฮ้ยวิ่งคุณวิ่งตามทางดินไว้นะแม่ง
โอ
ตามมาอยู่ปะเนี่ย
้ ตามอยู่ปิดไฟด้วย
เอ้ยทางดินอยู่นี่
อู้
โอ้ย
พาร์ทหน้าจะเป็นสปอนบ๊อบนะ
ขนลุกแม่ง เฮ้ยต้องเก็บไว้ครบ ไปทางไหนอู้
เฮ้ยอะไรอุ้ยเขียวลูกเขียวลูก
เขียวเลยแม่ง เขียวสะท้อนแสงมั้ยเนี่ย
เขียวเขียวเสวย
เดี๋ยวนะ กด เอ็ม เปิดแมปได้
แล้ว
นี่เราอยู่ไหนวะเนี่ยเราอยู่
แล้วเปิดแล้วเปิดเพื่ออะไรล่ะ
ตลอดเดี๋ยวไปสุดทางสตาร์ทเลยแล้วแม่งเลี้ยวขวา เอ้ยผมว่าเลี้ยวขวากันเนี่ยเฮ้ยไปช่างแม่งครับ
ฮะ นี่ไม่อยากพูดเยอะนะเนี่ย
<laughs> เอาไปวะ
เพิ่งตื่นกัน ย่อรอพี่ด้วยน้องจ๋า
เดี๋ยวมีทางแยกหน้าเดี๋ยวเลี้ยวขวา
กอดฉันหน่อยได้ไหม
ติด แม่งตันละ
ให้ฉันได้ชื่นใจสักเฮ้ย
อุ้ยเฮ้ยผมว่าเลี้ยวขวาเถอะแม่ง
เอาขวาก็ขวาอ่ะ
จะได้ไปเก็บอะไรนะเออเฮ้ยอยู่หยุดวิ่งเลย ไปเก็บตรงอ่า
สปอย
ทะเล ตรงชายหาดอะ
ปอยครับปอย ติชดาปะเนี่ย
โอ้ย เฮ้ยเราก็เล่นมาแล้วไงแล้วก็เอาเถอะพูดไปเถอะ
เฮ้ยรอด้วย
เกมแบบนี้มันถึงเล่นแล้วไงแม่ง
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โห
ใครเขายืน
เมื่อกี้ปิดไฟดีนะเนี่ยเห็นแค่นั้น ปิดไฟดีกว่า
เกมนี้ต่อให้เล่นมาแล้วกี่ครั้งก็เถอะครับมันก็ยังหลอน
ก็ยังจุงฮะ
โอ้เป็นเกมที่อยู่จะโผล่ก็โผล่มานะ
Slender Man วะล่ะน้อง
หรือบางครั้งแม่งอยู่จะโผล่ก็โผล่ข้างหน้ากูก็ยืนขึ้นเลยนะครับ
ครับผมจะ Slender Man ไหมน้อง
กูยืนขึ้นแล้วดึงปลั๊กคอมนะครับแม่ง
นั่นแหละ Slender Man Space อะน้อง
<laughs> เฮ้ยมึงนานจังว่ากว่าจะสุดทาง
part หน้าอาจจะเป็นแบตเตอรี่นะไม่ต้องห่วง กี่นาทีแล้วเนี่ย
เฮ้ย
อะไร
มันไกลยังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้
อะไรอ่ะก็เห็นมีแต่ผมไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ยืนมองยืนยืนไม่เอาแล้วไปแล้วอ้าวมึงหายไปไหนเอาอยู่นี่
อยู่นี่ เอาวิ่งนำเลยอันนี้รู้
โอ้ เลยอยู่ข้างหน้าครับโอเค
อะไรนะเลอยู่หน้า
ครับกำลังจะไปกิน
ทุย
ฟาดอีกเงี้ยไอ้สัตว์
ทายอิน
เฮ้ยเอานี่วิ่งกลับมาที่เดิมได้ไงวะเนี่ย
วิ่งกลับมาบ้านเฉยเลยอ้าวตายแล้ว
อ้าวไอ้เชี่ยไอ้
เอาลงลงไหมลงไหม
สัตว์กูไม่เอาไม่ลงกูไปแล้ว
รอด้วย
เฮ้ย เสียงอะไร อ๋อคิดเองเฮ้ยนี่กูวิ่งวนเหรอครับเนี่ย
ใช่เป็นวงกลม
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอเดี๋ยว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 
เฮ้ยมันต้องวิ่งซ้ายนี่หว่าแม่ง อะไรครับ
ไม่มีอะไรฮะ เมื่อกี้สิบสามใช่ป่ะโอ้โหหกนาทีแล้วเฮ้ย
เย้
เล่นอะไรเนี่ย
เออตกใจตกใจเสา โอ้แม่ง
เฮ้ยเสานี่ไงจำได้พิกซี่
ได้เวลาสนุกแล้วสินี่ไง
อ้าวไปไหนแล้วเนี่ยอ้าวหายเลย
อืมเก็บอยู่นี่
อุ้ยตกใจเนอะผี
เออแม่งน่ากลัวมองไกลๆอ่ะ เดินตามทางไว้เดินตามทาง
เดินช้าๆครับเดินช้าๆจะได้เจอ ไม่งั้น part นี้มันจะจบเอ้ย
อุ้ย
ไม่งั้น part นี้มันจะจบไม่สวยนะครับ
ว่ามันอยู่หลังครับ
ไม่รู้อะ
หรือเปล่ามาโผล่หน้า
เราเดินไปเราเดินไปแบบให้หลอนๆเนี่ยไม่งั้นคนดูเขาจะดูเอ้ยมันไม่หลอนเลยอะไรเงี้ย
อะไรเงี้ยด้วย
อะไรเงี้ยโอ้ frame rate วิ่งห้าสิบ
ไปทางไหนดีไปทางไหนดีผมเก็บได้มากสุดเก้านะครับ
โอ้ยโอ้
โอ้ยเอ้ยโอ้โห
โอ้โหสองตัวเอือ
ตาย
ตาย
ตายแล้ว
โอ้ นั่นไง นี่ยังไม่เต็มที่อะเนี่ย
นี่ใครตายวะเนี่ย
ผมตาย
อ้าว อ้าวผมนึกว่าตายนะแม่งเมื่อกี้แม่งกรีดอัดหน้า
ฮะ
อ้าวหมาเห่าอีกแม่ง นะครับเราจะต้องทำภารกิจต่อไปครับ
เล่นเกม เล่นเกม Slendy Tubbies
และ อ้าว ไอสลัดผัก นี่กูวิ่งกลับมาที่เดิมสินะ
เออ
เอ้ยอ้าว
อ้าวเจออะไรเนี่ยอ้าว
แล้วก็ตาย ตายจนได้กี่นาทีแล้วเนี่ย
อ้าวแล้วทางเราจะทำยังไงต่อเนี่ย
อ่ะ กี่นาทีแล้วครับ
แปดแล้ว
เออแค่นี้ดีกว่ามั้ง
เออแค่นี้แหละ
โอเค
เราก็ตัดอยู่กับหน้า Slendy Tubbies beta เวอร์สองนะฮะ
ครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมบาย
Angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take.